กลิ่นหอมเข้าจมูกเลยนะครับ
กลิ่นขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยนี่หอมจริงๆนะ
เวลาข้าวลงไปมันจะได้ไม่ไหม้ที่ก้นหม้อด้วยครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับอุตส่าห์บอกเราด้วยนะขอบคุณนะครับบางปกติเราจะได้ยินคำว่านึ่งข้าวหุงข้าวแต่นี่ลวกข้าวนะครับ
ครับครับ <laughs> อันนี้ข้าวหนึ่งครับ
ข้าวหนึ่งมาแล้วครับเสร็จแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นตัวให้สี
ครับ
saffron นะครับหรือหญ้าฝรั่นนะครับ
ครับครับ
โอ้ยมาแล้วครับควัน หอมหอมหอมแต่ว่าหนังก็กรุบด้วย
ใช่ให้มันมีรสชาติกรุบๆของหนังนิดนึงแต่เนื้อเปื่อยครับครับ
ให้เห็นอย่างนี้เลยฮะ
อันนี้เราทานคู่กับข้าวหมกครับอันนี้ครับ
นุ่มและหอม โอ้ พงแดดเปรี้ยงเปรี้ยงใช่ครับร้อนโอ้ยต้องบอกว่าวันนี้มาแถวๆนี้เกษตรนวมินทร์ก่อนอื่นเลยสวัสดีครับ ถึงพริกขิงวันนี้เรามาพูดเรื่องราวของความหอมรสชาติดีเครื่องเทศถึงที่นี่นะครับ ข้าวหมก บอกว่าราชาข้าวหมกต้องยกให้ที่นี่เลยยูซุปโภชนาราชาข้าวหมกเขาหอมเขาอร่อยยังไงไม่ได้มีแค่ข้าวหมกมีอะไรอีกบ้างอยากรู้ตามเข้ามาเลยครับเสียเวลาไม่ได้แล้วน้ำลายไหล <laughs> มาแล้วครับก้าวเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับบัง
สวัสดีครับผม
อันนี้นำก่อนครับบังยูซุปผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักเขาอยู่แล้วแหมออกจะโด่งดังครับเรื่องของข้าวหมกนี่เขาบอกต้องมาที่นี่เลย
ครับครับ ต้องที่นี่ครับ
นี่ขนาดกวนๆอยู่นี้ กลิ่นหอมเข้าจมูกเลยนะครับ
กลิ่นขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยนี่หอมจริงๆนะ
ครับครับครับ
โหสีมันสวยมากเลยครับอันนี้สีเกิดจากอะไรครับ
สีหญ้าฝรั่งครับ
หญ้าฝรั่นเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โหหญ้าฝรั่นนี่เขาบอกว่าแพงนะครับ
แพงครับแพงแพงต้องเอาเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ
ทำราคาลัง
โลนึงไม่ใช่ถูกๆนะครับ
โอ้หลายบาทครับใช่ครับ
โลนึงเป็นหมื่นๆก็มีนะครับ
ใช่ครับ
ความหอมนี่ขึ้นชื่อมากครับ
ครับ
โอ้ยชักอยากรู้ว่าทำยังไงนะข้าวสีสวยมากเห็นออกเหลืองๆมีหลายหม้อนะครับนี่
ครับ อันนี้เป็นไก่อันนี้เป็นเนื้อครับ
อ๋อมีเนื้อด้วย
อันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้มีไก่มีเนื้อ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนครับ
เนื้อน่องครับ
เนื้อน่องเหมือนกันเหรอฮะอ๋อน่องลายอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เนื้อน่องเนื้อน่องเนื้อน่อง น่องลาย
น่องลายสวยๆ
น่องลาย
ไม่ใช่น่องผมแน่ๆใช้น้ำจิ้มเดียวกันไหมฮะ
<laughs> จ้ะ น้ำจิ้มเดียวกันครับน้ำจิ้มเดียวกัน
อ๋อน้ำจิ้มเดียวกันอันนี้เป็น
ข้าวหมกต้องน้ำจิ้มเขียวๆครับ
รสชาติน้ำจิ้มจะออกประมาณเปรี้ยวๆหวานๆนะมาจากอะไรบ้างฮะอันนี้มันเป็น
ของแท้ เปรี้ยวๆหวานๆใช่ครับเปรี้ยวๆหวานๆก็จะเป็นน้ำเชื่อมครับแล้วก็จะเป็นพวกต้นหอมผักชีปั่นกระเทียมกระเทียม
สะระแหน่ อันนี้เป็นมีสะระแหน่ไหม
มีครับมี
มีทุกอย่างเป็นสูตรเฉพาะนะแต่แน่นอนมันเข้ากันดีมากแต่ประเด็นเขาบอกว่าที่เนี่ยทำไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมได้ยินมาว่าที่นี่มีความพิเศษของกระบวนการทำให้ข้าวหมกเนี่ยนุ่มหอมแม้กระทั่งตัวไก่และตัวเนื้อก็นุ่มและหอมแล้วไม่ได้มีแค่ข้าวหมกด้วย
เดี๋ยวต้องไปดู ใช่ครับ
มีมากมายหลายเมนูเลย
มีหลายอย่างครับแกงก็จะเป็นพวกมัสมั่นคืออาหารอิสลามทั้งหมดเลยแต่ที่ทานคู่กับข้าวหมกเนี่ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากซุปหางวัว
ครับ หางวัวนี่
ซุปหางวัวซุปเนื้อ
โอ
นะครั้บแล้วก็ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็จะเป็นซุปไก่
ได้สองซุปเลยว่าง่ายเนื้อไก่นี่สุดยอดไม่ผิดหวัง
ครับ อันนี้คือมันเป็นของคู่กัน
คู่กัน
ถ้ามีข้าวหมกมันก็ต้องมีซุป
เฮ้ยหางวัวนี่ไม่ทำง่ายๆนะ
ครับ ไม่ง่ายครับไม่ง่ายใช้เวลา
ต้องตุ๋นนานเท่าไหร่
อย่างต่ำๆนะผมว่าต้องมี5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงครับ
ว่าง่ายทำวันนี้กินพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี่ทำมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่35แล้วครับ
35โอ้โหอายุเท่าผมเลยโกหกของเขาอะของจริงของผมโกหกแล้วเอาสูตรจากไหนฮะ
สูตรเนี่ยต้องเป็นสูตรของตระกูลอ่ะผมได้มาจากอาผมแต่เริ่มแรกเลยจะเป็นอาร้านฟาริดาเหม่งจ่าย
อ๋อ
ผมได้สูตรมาจากร้าน
ผมเคยได้ยินนะฮะร้านนั้น
เคยไปทานไหมครับ
เคยได้ยินเลยเคยได้ยินเลย
คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้ว
นั่นแหละครับแล้วมาหลังๆผมก็เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นสูตรของร้านเรา
เฉพาะแหละ
ใช่ครับ
งั้นแปลว่าเดี๋ยวก่อนรุ่นหนึ่งก็อยู่ที่คุณ
ผมเลย
บังเลย
ใช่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 
ที่บังยูซุป
ผมเป็นคนบุกเบิกเลย
เพราะว่าเราปรับสูตรแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ให้เข้ากับปากโหมันยากเหมือนกันนะ
ยากครับยาก
เพราะว่าคนไทยกินไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมชาวมุสลิมกินแบบไหน
เขาจะเป็นอะไรที่แบบต้องออกหวานๆหน่อยแต่ถ้าว่าเป็นพื้นเพของคนทั่วๆไปนะครับเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หวานตามหน่อยๆ
โอ้
นะผมว่าอย่างนั้นนะ
ครับแต่จริงๆเขาบอกว่าร้านนี้ก็ถูกปากคนไทยด้วยไม่ใช่แค่มุสลิมใช่
คนเชื้อสายจีนเยอะมาก
มาเลย
ผมว่า 80% นะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกระบวนการทั้งหมดนั่งคุยกัน
ไปครับ
ไปดีกว่านะ
ไปครับเข้าครัวเลยครับ
ไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
มาครับมาดูกันครับว่าวิธีการทำข้าวกล่องเกินวันละ1,000 กล่องเขาทำกันยังไงข้าวหมกสุดยอดหอมๆจากยูซุปโภชนาเชิญครับ
ขั้นตอนแรกนะ
ครับ อันนี้
ใส่เนยนิดนึง
หม้อเปล่าๆแท้ๆ
ใส่เนย
ใส่ลงไปอันนี้เป็นเนยกีด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เนยใสๆอย่างนี้เลย
เป็นผงกะหรี่ครับ
ผงกะหรี่นะฮะใส่ลงไป
ครับ
อันนี้เป็น
น้ำยี่หร่า ยี่หร่าผงยี่หร่า
ผงยี่หร่านะครับ
ครับครับอันนี้เป็นเปลือกไม้ปั่น
ทุกอย่างต้องเป็นผงหมดแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเป็นที่อื่น
เป็นผงกุรุมา
กุรุมาอ๋อใส่กุรุมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ลูกกระวานปั่น
ลูกกระวาน จานไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับติดไฟครับ
ติดไฟครับตอนนี้ก็ติดไฟแล้วฮะ
ครับ
ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ
ใช่ครับใช้ไฟอ่อนครับ
โอ้ตอนนี้กลิ่นหอมขึ้นเลยครับเป็นการแบบอังเครื่องเทศให้เข้าไปในตัวเนื้อนะเดี๋ยวก็ต้องตามด้วยเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เนื้อก็จะกลิ่นหอม ผัดเครื่องเทศ
ใช่ครับ
ให้ส่งกลิ่นก่อนนะฮะอ๋อต้องใส่น้ำนิดนึงด้วย
ใส่น้ำนิดนึงครับใส่น้ำนิดนึง
โอเคครับ อ๋อโอ้ก็จะได้น้ำอย่างนี้นะฮะน้ำนี่จะช่วยอะไรครับ
เวลาข้าวลงไปมันจะได้ไม่ไหม้ที่ก้นหม้อด้วยครับ
อ๋อ
นี่แหละมันจะ
เป็นอย่างนี้
มันจะทำให้นุ่ม
นุ่มอย่างนี้นี่เองก็ไม่ได้ใช้เยอะนะฮะนิดเดียว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับอุตส่าห์บอกเราด้วยนะขอบคุณนะครับ เอาละครับต่อจากขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับ
เอาไก่ลง
เอาไก่ลงเลยโอเค
ไก่นี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ล้างอย่างสะอาดมาเลยนะฮะอันนี้เป็นน่องไก่อย่างเดียวเลย
น่องไก่
โอ้อ้วนมากด้วยนะน่อง เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้ยนี่แค่คลุกนะเนี่ยต้องผัดนานไหมครับ
แป๊บเดียวครับ
ให้มันร้อนเดือดตึงๆ
ใช่
โอเคตอนนี้จะใส่อะไรต่อปรุงรสเลยป่ะเกลือ
ใส่เกลือใส่น้ำตาลปรุงรสปรุงรส
ปรุงรส อันนี้ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แปลว่าต้องใช้ไฟไม่ได้ร้อนมาก
ใช่ครับใช่ครับเพราะถ้าร้อนมากจริงๆอ่ะ
แล้ว เดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวข้าวลงไปอีกมันจะเละอันนี้มันจะเละครับ
อ๋อครับ
คือมันต้องลงตัวมันเหมือนกันนะฮะอันนี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นลวกข้าวแล้วนะครับ
ลวกข้าวอะ
ใช่
ปกติเราจะได้ยินคำว่านึ่งข้าวนะครับหุงข้าวนะครับแต่นี่ลวกข้าวนะครับ
อืม
อันนี้เจ๋งมากครับต้องลวกนานแค่ไหนครับประมาณ
ผมว่าประมาณคือข้าวเนี่ยมันจะมีสามข้าวนะฮะ
ครับ
ข้าวหนึ่งข้าวสองข้าวสาม
ฮะเหรอฮะ
ประมาณสัก20 นาทีเนี่ยเสร็จแล้วครับ
โอ้
แล้วก็จะเอามาลงนี่อีกทีหนึ่ง
โหครับ ข้าวหนึ่งข้าวสองข้าวสามข้าวหนึ่งคือลวก
ข้าวหนึ่งนี่มันจะสวยหน่อย
อ่า
ข้าวสองก็สุกขึ้นมานิดนึง
ฮะ
พอข้าวสามก็สุกเลย
อันนี้ข้าวหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะทำข้าวหนึ่งก่อนอันนี้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ระยะข้าวหนึ่งระยะข้าวสองระยะข้าวสามนี่นะฮะ
ครับ ใช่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 นั่นนะ
อันนี้ลูกกระวานนะครับ ใส่ลงไปหน่อยลวกข้าวด้วยน้ำลูกกระวาน ต้ม20 นาทีนี่จะเป็นข้าวต้มอยู่แล้วนะแต่มันแค่ลวกเนอะข้าวยังไม่บานนะฮะ
ครับ ใช่ครับยังครับเดี๋ยวมัน
เป็น
จะมาบานในนี้อีกทีหนึ่ง
มาในนี้นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้วโอ้นี่แต่ไฟยังอ่อนๆอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วนี่เกิดวันไหนแบบคนสั่งเป็นพันๆจานเนี่ย ต้องมีกี่หม้อ
อันนั้นต้องเข้าไปที่ครัวใหญ่แล้วครับ
อ๋อมีครัวใหญ่อีก
มีผมมีครัวใหญ่ ได้ยัง
ได้ฮะได้ไหมดูก่อน
ได้แล้วบอกนะ
นี่ดูความชำนาญครับดูยังไงดูว่าเม็ดข้าวเป็นยังไงฮะ
มันจะเปลี่ยนสีด้วยครับอันเนี้ยเปลี่ยนสีแล้วดูที่ตัวมันนะครับ
อ๋อเหรอฮะ ดูที่ตัวมันอ้วนขึ้นหรือยัง
ดูที่ตัวมัน ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เราเป็นข้าวอะไรครับ
ข้าวหอมมะลิ
ธรรมดาเลย
เก่า
เราต้องข้าวเก่าด้วย
ข้าวเก่าเท่านั้นครับ
เท่านั้นด้วยนะครับ
ครับ
ปกติเราสั่งของจังหวัดไหนครับ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ว้าวของดีอีกแล้ว
สุรินทร์ จะใช้อยู่สองจังหวัดถ้าไม่สุรินทร์ก็เชียงราย
ฮะ
อ่า
โอ้เชียงรายนี่มีข้าวหอมมะลิดีเดียว
มีดีด้วยนะครับดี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 
ครับ ดูความชำนาญของคนทำนะเขาสามารถใช้ตะแกรงขึ้นดูตักในเวลาไม่ถึง5 วินาทีเขาวางกันลงไป
อันนี้ข้าวหนึ่งครับ
ข้าวหนึ่งมาแล้วครับเสร็จแล้ว เขามีการใส่ตะแกรงอันนี้ต้องไปล้างน้ำก่อนนะฮะ
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องแล้วนะพักไว้เลย
พักไว้เลยครับพักไว้เลย
อ๋อเขามีตะแกรงพักตรงนี้ด้วยนะ
ครับอันนี้แล้วเราก็จะเติมเกลือ
ที่เหลือเป็นเติมเกลืออีก
หน่อย
อันนี้เป็นข้าวสอง
ข้าวสองแล้วครับ
ข้าวหนึ่งไปแล้วข้าวสองกำลังจะตามมา อันนี้ข้าวสองเติมเกลือก็แปลว่ารสชาติแตกต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมต้องแตกต่างกันครับ
คืออย่างนี้ข้าวหนึ่งที่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราไปใส่เกลือหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเค็มมากเลย
เค็มมากเลยแปลว่าให้มันคละกัน
ใช่ ให้มันคละกัน
ให้รสชาติมันแทรกอยู่ระหว่างกัน
ครับ ครับในเนี้ยของเรามันจะมีหวาน
หวาน
ให้มันเค็มจากตรงนี้แล้วพอมันไปคลุกเคล้าเข้ากันเนี่ยมันจะพอดี
โอ้นี่ balance แบบนี้นะฮะเฮ้ยยากอ่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วพอไปน้ำจิ้มปั๊บเนี่ยน้ำจิ้มมันจะมีเปรี้ยวๆ
เดี๋ยวก่อน เปรี้ยว โอ
พอ้กินปั๊บเนี่ยมัน
ย
จะตัดกันพอดีเลย
เจ้า ยากจังเลย
มันจะตัดกันพอดีเลย
โอ้ยคิดได้เหรอเนี่ย
อ่า
สุดยอด
ครับ
เอาละครับคนกันต่อครับข้าวสองได้แล้วครับข้าวสองไปแล้วครับข้าวสองใส่อีกหนึ่งตะกร้า เขามีทั้งหมดตรงนี้มี3ตะกร้า4ตะกร้านะ
ใช่ครับ
อันนี้ข้าว2นะฮะ
ครับ
อยากจะมีข้าว3อีก
ใช่ครับ
เติมเกลือเข้าไปอีกโอ้แต่ข้าว3เหลือน้อยแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือรสจัดสุดจะเป็นข้าวที่รสเข้มข้นที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
และข้าวสุดท้ายมาแล้วครับข้าว3ไปแล้วครับอันนี้เป็นตะกร้าทนความร้อนนะครับอันนี้
ใช่ครับ
เป็นพลาสติกแบบ food grade นะครับทนความร้อนได้สูงนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ข้าวหนึ่งอยู่นู่นข้าวสองอยู่นี่ข้าวสามนี่รสชาติแตกต่างกันความสุกระยะเวลาในการ <coughs> นึ่งลวกแตกต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ข้าวสามนี่คือเกือบทานได้ละ
โอ้ดูข้าวเรียงเม็ดดีมากเลยนะฮะ
นี่แหละครับ แต่ถ้าเราไปหุงแบบ
โอ้ยหอม
ในหม้อนะ
ครับ
มันก็จะเละๆมันก็จะเละมันจะเป็นก้อนๆอย่างนั้นนะ
เละๆด้วย คุมไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คุมได้นะฮะดูวิธีการตักของเขานะครับอันนี้เป็นตะกร้าทนความร้อนนะครับทนความร้อนนะฮะ food grade
ใช่ใช่ใช่
ผมกำลังสงสัยทำไมเขาต้องแบ่งกันนี่
อันนี้ไว้ใส่สียาฝรั่งครับ
อ๋อสีหญ้าฝรั่นนะครับโอ้นี่เขาละลายน้ำต้มมาแล้วนะ
สีใช่ครับใช่ครับ
นี่ดูสีครับดูสีครับต้องสีอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ที่มาของข้าวสามสีแล้วครับ
ครับโอ้นี่ครับ มืออาชีพครับมืออาชีพแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องเทศอีกใช่ไหมครับ
เครื่องเทศครับเครื่องเทศ
ตามสูตรของร้านนะครับ
ยี่หร่านะครับ
โอ้ยี่หร่าบดมาแล้วนะ
นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นผงกะหรี่
ครับ
ผงกะหรี่โรยหน้านิดนึง
โอ้โหนี่
โอเคครับผม
เรียบร้อย
แล้วก็เนี่ยเอาข้าวลงแล้วครับ
แล้วนะฮะตอนนี้ไฟเขาเริ่มเร่งขึ้นนะครับ
ใช่
คือนี่มันเดือดอยู่ประมาณนึงแล้วนะครับ
ข้าวหนึ่ง
อันนี้ข้าวหนึ่ง
ข้าวหนึ่งนี้จะดิบเลยนะครับเป็นข้าวที่แบบเป็นข้าวสารอยู่อ่ะเหมือนเป็นข้าวสารอยู่
คือลวกแป๊บเดียว
ลวกแป๊บเดียวลวกแป๊บเดียว
รสชาติจะไม่มีอะไรมากมายครับ
ข้าวสองนี่ก็จะสุกขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีรสเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็ข้าวที่สามเนี่ย
ครับ
คือสุกเลย สุกแล้วแล้วก็มีรสเค็มเยอะหน่อย นะครับ
ครับ
โอเคครับ
อันนี้เป็นตัวให้สี
ครับ
saffron นะครับหรือหญ้าฝรั่นนะครับ
ครับ
โอ้โหอันนี้หอมฮะต้องทำอะไรต่อฮะอ๋อมีการ ตบข้างด้วยอันนี้เพื่ออะไรฮะให้มัน
ให้ไอมันออก
อ๋อครับมีเทคนิคนี้นะ
ครับคือมันจะเอาไปขายได้ก็ต่อเมื่อไอมันออกแล้ว
ทันที
ใช่ครับ
แปลว่าสุกแล้วตรงนี้ปิดฝาเรียบร้อยแล้วไฟลุมๆ
ใช่ครับ
ข้างใต้นะครับจะเห็นไฟอยู่เบาๆครับไปเรื่อยๆกี่นาทีฮะ
40 นาที
โอเค40 นาทีมาดูกันต่อครับว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับตอนนี้กลิ่นหอมมากครับเปิดเลยครับอยากเห็นแล้ว ตอนอันนี้เสิร์ฟโอ้ยมาแล้วครับควัน หอมหอมหอม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ โอ้โหสีสวยมากครับ น่ากินนะครับ ดูสิสีสวยมากเลย แล้วดูข้าวสามสีสวยมากครับเอาละครับ เดี๋ยวเราตักตรงนี้จานหนึ่งแล้วที่เหลือยกไปหน้าร้านเลยครับ ได้รับเกียรติครับ ตักจานแรกจากหม้อหน้าเตาเลย ร้อนๆใหม่ๆนี่หอมเจียวโรยแล้วนะฮะหอมเจียวโรยแล้วครับ
หอมทานครับ
อันนี้พร้อมทานครับข้าวหมกไก่ ชิมแล้วนะผมขออนุญาตนะฮะ
ครับครับ
เอาข้าวก่อนเลยนะ
ครับ
หอมมาก รสชาติกำลังดีมากเลยอ่ะ
นะฮะ
แบบกลมกล่อมมากเค็มๆหอมหอมนิดๆไม่ได้เค็มนะครับแบบว่ารสชาติกลมกล่อมอ่ะ ไก่นี่โหนุ่มเลยครับนุ่มเลยครับนี่ครับ แตะน้ำจิ้มหน่อยนะฮะ
ครับ
นี่ครับ โหยิ่งหอมเข้าไปอีก กลมกล่อมมาก
โอเคครับ
น้ำจิ้มก็หอมออกหวานๆนิดๆสุดยอดรสชาติสุดยอด
เดี๋ยวไปทานกับซุปที่โต๊ะด้วยครับ
จริงด้วยมีซุปอีกนะฮะตรงนี้บอกว่าละมุนครบเครื่องเต็มๆขอบคุณมาก
โอเค ครับครับผม
ไปต่อยอดครับ
ครับครับ
เมนูต่อยอดที่คนกินคู่ข้าวหมกไก่คือ
อันนี้ผมจะทำเป็นซุปไก่ให้ดู
นะครับซุปเอาเลยครับเริ่มต้นเลยครับ
เราก็ต้มน้ำก่อนนะครับ
ต้มน้ำไอ้น้ำเปล่าๆเดือดๆแล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเดือดมากดูมองไม่เห็นเลย
เปลือกไม้ลูกกระวานครับ
ของหอมทั้งหลายนะฮะ
ใช่ครับใส่ไปได้
ไม้ลูกกระวานไปแล้วครับ
แล้วก็อันนี้เป็นรากผักชีนะครับ
ครับ
รากผักชี ใส่ไปเลยครับ
รากผักชีใส่ไปแล้วครับเรียบร้อย
แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเทียมหัวหอมปั่นนะครับ
ครับโอ้โหนี่ขิงซอยครับ
ขิงซอย ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่มะเขือเทศ
สองอย่างนี้ขาดไม่ได้เลยฮะซุปเปรี้ยวนี่
ใช้มือเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกไทยนิดนึง
พริกไทยได้เลยครับ
จะเป็นลูกเห็น
สุดยอดอันนี้ครับ
อันนี้ที่จะทำ
หายาก
ให้มันหอมอันนี้นะครับ
ทีเด็ดนะลูกเห็ดนะครับอันนี้ไก่ที่เราต้มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ไก่ที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มธรรมดามา
ใช่ครับ ก็ใส่
ก็แปลว่าเคี่ยวไม่นานแล้ว
ใช่ครับ อันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
ปิดฝาอีก
ที่เหลือก็ให้มันนุ่มนิดนึงแล้วก็ปรุงรสแล้วก็
นานแค่ไหนครับ
ประมาณสัก15 นาทีก็ได้แล้ว
15 นาทีเป็นอย่างที่เห็นอยู่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสีมันออกแบบนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
น่า
จะเป็นแบบนี้เลย
ปรุงรสด้วยอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นเกลือนะครับ
ครับผมอ๋อนี่คือปรุงรสนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มะนาว1ช้อนนะครับ
นั่นแหละตักเลยไหมอ๋อนี่เลย
จะเป็นไก่
ครับ
ไก่ที่ลอยนี่คือไก่ที่สุกแล้วนะครับ
แหมสีสวยเลยนะฮะน้ำก็ใสเลยนะครับ
แล้วเราก็พริกนี่เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับปั่น
ปั่นเลยครับ
ใส่ปั่นครับปั่น
แล้วก็ตามด้วยนะครับ
หอมเจียวครับ
หอมเจียวต้องมีแน่นอน
หอมเจียวแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักโรยนะฮะ
ผักโรยเป็นขึ้นช่ายนะฮะ
ครับ
โอ้
เนี่ยครับเรียบร้อย
โอ้ครับสวยงามครับเป็นอุ้ยครับร้อนครับ
ร้อนร้อน
ร้อนจีครับร้อนจีครับ
ครับ
แล้วสดเลยนะฮะ
สดเลยโอ้
จะบ้าเหรอ <laughs> ร้อนมันหน่อยดิแต่ให้ดูก่อนว่าพร้อมเสิร์ฟนะฮะ
ครับครับ
อันนี้เมนูต่อยอด
พร้อมเสิร์ฟ
ซุปไก่หรือซุปเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
กินกับข้าวหมกหอมหอมของบังยูซุปโภชนา อันนั้นไหนซุปไก่แล้วของแถมครับขอซุปอย่างหนึ่งไฮไลท์ของ
ไฮไลท์
บังเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าใครไม่มาไม่ลองไม่ได้
ได้ครับซุปหางวัวนะครับ
นั่นแหละครับ
เกลือครับแล้วก็มะนาว1ช้อนนะครับ
มะนาวเลยครับนั่นแหละโอ้โห นี่ครับโอ้โหอยู่นี่อย่างนี้เลยฮะ โอ้ยนี่ครับ นี่โอ้สวยงามนี่
พริกนะฮะ
พริกหอมเจียว
ครับ
แล้วก็ผัก2อย่างครบพร้อมเสิร์ฟครับ
ครับ
ทั้งไก่ทั้งเนื้อจากบังยูซุปโภชนาได้เดี๋ยวชิมกันครับเสร็จแล้วไปชิมเลย
ครับ
ไม่ได้มีแค่ข้าวหมกไก่ที่สุดยอดหอมไม่ได้มีแค่ซุปไก่ที่สุดยอดความอร่อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ยังมีอย่างอื่นอีกเช่นมัตตบะเนื้อใช่ไหม
มันตะบะเนื้อ
อันนี้เป็นซุปเปรี้ยว
ซุปหางวัว
อันนี้เป็นหางวัวนะครับหางวัวที่บอกตักเมื่อกี้
ใช่ครับ อันนี้ปนเนื้อปนหางมาให้เลยครับ
มาให้2อย่างเลยนะฮะอันนี้ทุ่มทุนให้เราเลยนะคนสั่งได้หมดเลย
อ่า ครับครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ไว้เป็นน้ำขนมจีบ
ขนมจีบครับขนมจีบอันนี้ทางร้านทำเองนะครับ
อันนี้ไม่ ขนมจีบไก่
ครับผมครับผม
โอ้ให้ดูเนื้อกันสุดยอดมากทุกอย่างนี่
ครับ อันนี้อร่อยมากครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับพี่สาวเป็นคนทำ
ที่ทำเองหมดเลย ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูน้ำจิ้มครับทีเด็ด
อืม
หอมอร่อย
อันนี้ถ้ามาก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ
โอ้ยอร่อยจริงอันนี้สามารถมาได้ทุกวัน
<laughs> ทุกวันครับทุกวัน
เวลาอะไรบ้างครับเวลา
ก็คือตั้งแต่8โมงเช้าถึง3โมงเย็นนะฮะ ร้านจะหยุดจันทร์อังคารสัปดาห์ที่3ของเดือนนะครับหยุดเดือนละ2วันสัปดาห์ที่3
อ๋อจันทร์อังคารนะฮะ
ครับผมครับผม
อันนี้หางวัวนะครับต้องบอกว่าสุดยอด
ครับเป็นไงครับเป็นไงรสชาติ
มันหอมแล้วตัวเนื้อไม่ต้องพูดถึงครับ
ครับ
คือความนุ่มเปื่อย
อันนี้เป็นเนื้อน่องครับ
นี่เนื้อน่องเลยฮะ
มันจะแซมเอ็นอยู่ตรงกลางครับ
ผมเชื่อคนหลายๆคนชอบเนื้อน่อง เอาลิ้นมาเบาๆ ไม่ต้องเคี้ยว
<laughs> มันก็จะละลายของมันไปเอง <laughs> ถ้าใครชอบเปื่อยๆแบบเละๆเลยก็สั่งได้นะฮะแต่ของเราเนี่ยเราจะทำแบบให้มัน
ละลายเลยอ่ะสุดยอดเลย โอ้เหรอฮะ ดูนี่จิ้มให้ดูจิ้มให้ดู
กรุบๆนิดนึง
อ๋อนี่จิ้มแต่ว่าหนังก็กรุบด้วย
อ่า ใช่ให้มันมีรสชาติกรุบๆของหนังนิดนึงแต่เนื้อเปื่อยครับตัวเนื้อข้างในเนี่ยเปื่อย
ให้เห็นอย่างนี้เลยฮะ เปื่อยแน่นอนนี่ผมเอาส้อมฉีกให้ดูเห็นเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ว่าความนี่ความเด้งของหนังนะต
อ่าครับผัม
วเนื้ออันนี้แล้วก็อันนี้ไม่ต้องมีน้ำจิ้มกินได้เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อันนี้เราทานคู่กับข้าวหมกครับอันนี้ครับ
นุ่ม และหอม อันนี้เป็นมัตตบะ
ใช่ครับมัตตบะ
มัตตบะก็มีหลากหลายด้วย
ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่นี่ผมขอเป็นเนื้อมาเลยนะฮะ
ไส้เนื้อไส้ไก่อ่า
มัตตบะเนื้อพูดตรงอะหากินยากเหมือนกัน
ครับผม
เนื้อหนาๆแบบเนี้ย แล้วแป้งบางๆครับอร่อยครับสุดท้ายตบด้วยซุปเปรี้ยวนะซุปไก่
ลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อนะครับก็สั่งซุปไก่ได้เลย
สามารถได้ด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ประเด็นคือที่นี่เขาฮาลาล
100%
ดูหนังไก่ดูเนื้อไก่ครับ
ครับ
โอ้โหนี่ความนุ่มไม่ต้องพูดถึงนะครับความหอมนี่มาเต็ม พลาดไม่ได้เลยนะครับความสดใหม่ทำกันแบบหอมๆใหม่ๆแบบนี้โทรมาสั่งชัวร์สุดเลยครับพี่บาง
ใช่ครับ ครับ
YouTube ครับฝากเลยครับเบอร์ครับ
091ครับ009 6394ครับอันนี้เบอร์ตรงที่สาขาเลยครับ
เวลา เบอร์ตรงเลยนะฮะสาขานี้มีสาขาเดียวไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ มี2สาขาครับอีกสาขาหนึ่งอยู่สุวรรณภูมิฮะถนนกิ่งแก้ว
ครับ กิ่งแก้วนะครับสองสาขาแต่เบอร์นี้เบอร์เดียวได้เลย
ครับผม เบอร์นี้ได้ที่นี่ครับผมใช่ครับ
พี่บังยูซุปครับโทรปั๊บได้เลยครับของอร่อยบอกล่วงหน้าจะได้ของเด็ดๆเครื่องเทศหอมใหม่ๆกินเนื้อนุ่มหนุบต้องบังยูซุปโภชนา
ครับผม ครับครับ ครับ ครับผม
ราชาข้าวหมกไก่กินยังไงก็อร่อยโอเคครับขอบคุณมากครับ
ราชาข้าวหมกครับ ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอ้ยวันนี้สุดยอดครับหอมทุกเมนูอร่อยทุกคำเลย
ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง